รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทร.พระนครร่วมกับบริษัทพัทยาเอวิเอชั่นจำกัดผู้นำด้านการบริการภาคพื้นการบินครบวงจรระดับประเทศสนับสนุนนักศึกษาฝึกสหกิจศึกษา
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญ์ บุญกนิษฐ์ รองอธิการบดี เป็นตัวแทนในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ ระหว่างบริษัทพัทยาเอวิเอชั่นจำกัด โดยมีนายคชรินทร์ เปี่ยมชาโต รองประธานกรรมการบริษัทเป็นผู้ลงนาม ณ พัทยาคอนเน็กซ์สเปซ อาคารคอสโม ออฟฟิศพาร์ค จังหวัดนนทบุรี เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2568 โดยมีวัตถุประสงค์ในการสร้างความร่วมมือด้านการศึกษา การสนับสนุนการฝึกสหกิจศึกษา ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ และการจ้างงานแก่นักศึกษาราชมงคลพระนคร หลังสำเร็จการศึกษา รวมถึงการร่วมกันพัฒนาหลักสูตรการศึกษา การฝึกอบรมให้มีความหลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของนักศึกษาในแต่ละสาขาอาชีพ เพื่อรองรับตลาดแรงงาน ทั้งนี้บริษัทพัทยาเอวิเอชั่นจำกัด และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาอย่างต่อเนื่อง โดยเปิดรับนักศึกษาเข้าฝึกสหกิจศึกษา ศึกษาดูงาน และรับเข้าทำงานภายหลังสำเร็จการศึกษามาหลายรุ่น ซึ่งการลงนามบันทึกความเข้าใจในครั้งนี้ นับเป็นก้าวย่างที่ดีที่นักศึกษาทั้ง 9 คณะ จะได้เข้ามาฝึกงาน ฝึกประสบการณ์กับองค์กรขนาดใหญ่ ที่มีชื่อเสียงด้านผู้ให้บริการภาคพื้นการบินครบวงจรชั้นนำในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการบริการด้านผู้โดยสาร จำหน่ายบัตรโดยสาร การบริการในลานจอด การควบคุมน้ำหนักบรรทุก การบริการดูแลห้องโดยสารเครื่องบิน และอื่นๆอีกมากมาย นันทนาสีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน